สวัสดีครับผมสวัสดี FC ช่องอึดเวียก Channel ครับวันนี้ก็จะมาเปิดราคาควายครับผมสถานที่ที่ผมอยู่ตรงนี้นะครับผมบ้านทุ่งโป่งตำบลกุดจิกอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำภูครับผมอยู่คอกของพ่ออูดครับผมพ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม ห่างหายไปโดนนะครับผมคอกพ่ออูดนะครับ กลับมานะครับ กลับมาแล้วนะครับ ควายซื้อว่างไหนนี่ครับพ่อครับ
อีดอกคูณ
แม่ดอกคูณนะครับ ดอกคูณเป็นควายเสือสายเมืองไหนครับ
เสื้อสายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรนะครับผม ตัวใหญ่หนาดีนะครับผม ความสูงอยู่เท่าไหร่นี่พ่อ
148
148นะครับ ลำตัวยาวครับ ลูกนอกเพิ่นอายุหลายปานใดพ่อ
7-8 เดือนนี่วะ
ครับ ตัวแม่นี่ท้องเที่ยวใดแล้วครับ
ท้องที่สาม
ท้องที่สามในท้องบ่ครับ
แมน
ในท้องนี่จักเดือนแล้วพ่อ
5 เดือน
5 เดือน พ่อพันธุ์จากไสครับ
เสียตอกหน้าคา
เสือต๊อกนาคานะครับ ลูกเพิ่นก็งามนะครับ แม่สาวน้อย มีซื้อบ่ล่ะครับนี่ ท่านได้ตั้งชื่อไปพ่อ
ท่านตั้งชื่อ
ท่านตั้งชื่อนะครับ นี่ครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ มีอ่องข้อนะครับ แม่เพิ่นเป็นตะเบื้องดีนะครับผมอ้วนนะครับผม ท้องใหญ่ความสูงได้เลยครับ นี่ อุดมทัศนีควายไทยนะครับ มีนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ สวยครับ มีอ่องข้อครับ หนึ่งอ่องสองอ่อง นะครับ เล็บเท้าใหญ่ครับ แข้งขาดี เล็บสวยครับ เล็บสวย ว่าราคาไปหลายบันไดนี่ครับพ่อ
เปิดได้27
27นะครับผม
ต่อรองได้
27ต่อรองได้นะครับ เบิ่งรอบๆตัวอีกครับ นี่ครับ บั้นท้าย
ดีๆด้านน้องดี
เบอร์โทรศัพท์นะครับพ่อครับ
098
098
4546
4546
420
420นะครับ เบอร์พ่ออูดบ้านทุ่งโป่งนะครับผม เดี๋ยวซูมหนาให้เบิ่งครับผม หน้าเขาก็ งามนะครับ สำหรับเป็นแม่บอกเลยนะครับนี่ รุ่นใหญ่ครับ จัมโบ้ ครับผมสุดท้ายท้ายคลิปนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ FC มีตัวเดียวว่าเติมถามมีโคมเดียว
แม่นมีตัวเดียวมีโคมเดียว
<laughs> มีโคมเดียวนะครับ FC ช่องอึดเวียก Channel นะครับผมที่ติดตามรับชมคลิปของผมอยู่นะครับผมเพราะว่าจะเป็น FC ในประเทศไทยและก็ต่างประเทศครับผมแล้วก็ ผู้รับชมผู้ใหม่นะครับผมที่เขามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ